ตารางเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั้งเบี้ยใหม่แล้วก็เบี้ยเก่า ตารางเงินที่เหลือจะได้เดือนไหนบ้างมาดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับพี่ป้าน้าอาคนไหนนะคะ ที่สอบถามบุ๋มกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับตารางการแจกจ่ายเงินนะคะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันเดิมแล้วก็มีเพิ่มเติมอนุมัติในงบปี สองห้าหกห้า นะคะ วันนี้นำตารางมาฝากกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากกรมสวัสดิการผู้สูงอายุนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะว่าจะมีการจ่ายเงินทุกวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ บุ๋มก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปในทุกๆวัน และจะไม่พลาดข่าวสารสวัสดิการจากทางภาครัฐ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะสำหรับตารางเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สองห้าหกห้า นะคะ เช็ครายละเอียดกันเลยนะคะ ซึ่งรัฐบาลนะคะเพิ่มให้เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ คือเมษายนถึงกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ ในส่วนนี้จะยังไม่เกี่ยวกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ บุ๋มจะพูดถึงคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ว่าไปลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก่อนนะคะ กรณีที่มติครม.นะคะ มีการประชุมเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าเป็นวาระทางการคือเพิ่มสวัสดิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบด้านเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ เป็นระยะเวลา หก เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน สองห้าหกห้า ถึงปลายปีกันเลยทีเดียวนะคะ ในอัตราที่แบ่งตามกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ หกสิบ ปีถึงกลุ่มผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษนั่นเองค่ะ ซึ่งซึ่งมีพี่ป้าน้าอาหลายๆท่านสอบถามบุ๋มกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับตารางการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สองห้าหกห้า ตามมติครม.นั้นนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็มีข้อมูลนะคะ จากสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะ พบว่าครม.มีมติอนุมัติตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เนี่ยได้เสนอไปนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีได้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ สองค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน สามนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ สี่ค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปให้ได้รับเงินช่วยเหลือ พิเศษนะคะจำนวน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งตารางนะคะบุ๋มจะแปะไว้ให้บนหน้าจอเลยนะคะรวมผู้สูงอายุนะคะที่จะได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะประมาณ สิบ ล้านคนกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ให้ระยะเวลา หก เดือนกันนะคะและในเงินส่วนนี้นะคะ จะเริ่มจ่ายให้ตั้งแต่เดือนเมษายนแต่ว่าในส่วนของเดือนเมษายนเดือนนี้นะคะจะสิ้นสุดแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีการจ่ายโอนย้อนหลังให้นะคะเดี๋ยวบุ๋มมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นนะคะจะได้รับทุกวันที่สิบของทุกเดือนนั่นเองค่ะเราก็มารอดูนะคะว่าทางรัฐบาลนั้นจะประกาศวันจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุนะคะในเดือนเมษายนจะทบไปเดือนหน้าหรือไม่นะคะเดี๋ยวบุ๋มมาแจ้งนะคะและในส่วนของผู้สูงอายุนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองนะคะก็จะได้รับทุกวันที่สิบห้าของทุกเดือนนะคะซึ่งจ่ายให้จนถึงปลายปีก็คือเดือนกันยายนหกห้าเช่นเดียวกันกับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะในส่วนของผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะจะได้รับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะคะทุกวันที่สิบห้าของทุกเดือนนั่นเองค่ะเข้าในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งวงเงินนี้นะคะทุกคนสามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ได้ห้าสิบบาทนั้นนะคะบุ๋มแนะนำให้รูดซื้อสินค้าพร้อมกับวงเงิน รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคดีกว่าหรือไม่ก็ทบยอดไปนะคะให้มันครบแบบร้อย สองร้อย สามร้อยเนี่ยถึงเดินทางไปกดนะคะจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลานะคะเพราะว่า ยอดเงินขั้นต่ำน้อยนะคะแต่ว่าถอนไม่ได้นะคะขั้นต่ำที่ เอ ที เอ็ม จะสามารถถอนได้คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาอธิบายให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านได้รู้กันนะคะสำหรับตารางเงินเข้าบัตรคนจนและก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้าน้าอาคนไหนนะคะมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ